ราคาเต็มน่าจะอยู่ที่ราวๆประมาณ สี่ถึงห้าพัน ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าผมซื้อในโปรโมชั่นช่วงเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ได้มา สองพัน กว่าบาท แต่ราคาเดี๋ยวผมไปให้ไว้ใต้คลิปพร้อมกับลิงก์แล้วกัน แล้วก็ตัวนี้เป็น Limited Edition มีขายช่วงสั้นๆ หมดแล้วหมดเลย ผลิตจำกัดด้วย ถ้าเกิดคว้าทันกันก็ยินดีด้วย แต่ถ้าใครคว้าไม่ทันก็ไม่ต้องเสียใจ เพราะว่ามันมีน้อยมาก ในไทยรู้สึกจะมีแค่ สามสิบห้า ชุดเองมั้งนะครับ ผมเป็นหนึ่งใน สามสิบห้า นั้นด้วย เพราะว่าซื้อช่วงโปรโมชั่นพอดีนะครับ ถ้าไม่อยากจะพลาดโปร ไม่อยากจะพลาด รุ่นสีพิเศษพวกนี้ก็แนะนำให้กดติดตามช่องไว้นะครับ แล้วก็เวลามีโปร ผมจะรีวิวให้ก่อนโปร จากนั้นก็จะมีลิงก์ มีโค้ดส่วนลด มีอะไรเยอะแยะ ถ้าซื้อทันกันก็กดเข้าไปซื้อสั่งกันเองได้เลย อันนี้เป็นของส่วนตัวนะครับ ผมซื้อเองนะครับผม ก็ เป็น Olight นะครับ ซึ่งหน้ากล่องเขาก็จะไม่มีชื่อรุ่นอะไรเลยนะ มาเป็นกล่องตลับแบบเนี้ยนะครับ แต่ด้านข้างก็จะบอกว่าเป็น Olight Baton โฟร์ Premium Edition Brass Wireframe นะครับ Limited Edition ผลิตจำกัด ผลิตทั้งโลกกี่ชุดไม่รู้ แต่เข้าไทยแค่ สามสิบ กว่าชุดเท่านั้น นะครับ กล่องก็จะเป็น Baton P E W B W ตัวนี้จะมาพร้อมกับเหรียญนะครับ Collectible ด้วยสะสมได้ นี่จะเป็นครบรอบ ห้า ปีนะครับ ใน ประเทศไทยมั้งนะครับ Olight ประเทศไทยนะครับ Fifth Anniversary Coin ไฟว์ ไฟว์ วาย ก็จะเป็นเหรียญที่มีจำหน่ายแยกไหมผมก็ไม่รู้นะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาครบรอบ ห้า ปีของ Olight นะครับ นี่นะเขาจะ บอกว่าเป็น Olight Fifth Year Members Anniversary นะครับ เป็นสมาชิกครบรอบ ห้า ปี ห้า ดาว เหรียญเนี่ยน่าจะทำด้วย บรอนซ์นะครับ ก็คือสำริดหรืออาจจะเป็น copper ก็ได้ ผมก็ไม่แน่ใจแต่ดูมันจะเป็นสีทองทางแดงแบบเนี้ยนะครับ ก็เป็นเหรียญที่มีเลขห้าอยู่ แล้วก็เป็นเหรียญที่ รายละเอียดดีมากนะครับทำมานี่ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นรูปดอกบ๊วย หรือซากุระไม่รู้นะครับ พร้อมกับสัญลักษณ์ของ Olight แล้วก็เป็นจีนๆหน่อยนะ นะครับ หมดแล้วก็น่าจะหมดเลยแหละมั้ง ไม่รู้ว่าทำจาก อะไรนะครับ จากบรอนซ์จาก copper จากอะไรไม่ลองชั่งน้ำหนักดู น้ำหนักเท่าไหร่ หนักอยู่นะเหรียญ เอา ไม่ขึ้น เพราะว่าไม่ได้วางบนพื้น เอาใหม่ zero หกสิบสอง กรัมเลยนะ หนักอยู่นะเหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญ จริงๆมันมีวัสดุอื่นก็มี รุ่นอื่นก็มีนะ แต่นี้เป็น five years anniversary ครบรอบ ห้า ปี มาดูกันที่เจ้าตัว ไฟฉายนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ที่เราจะรีวิวภายในวันนี้นะครับ ซึ่ง เป็นรุ่นผลิตจำกัดผลิตน้อยนะครับ บางคนก็ซื้อไปสองชุดเลยนะครับ สิทธิ์ซื้อของเจ้าตัวนี้จะต้องเป็น member ระดับ Silver ขึ้นไปนะครับ มันก็จะมี Iron ก็คือเหล็ก Copper นะครับ ทองแดง Silver เงิน แล้วก็จะมาเป็น ผมไม่แน่ใจเป็น Gold หรือ Platinum ก่อนนะครับ แล้วก็จะไปเป็น Diamond ขึ้นไปขึ้นไปนะครับ ถึงจะซื้อได้นะครับ แล้วก็มีจำกัดด้วย เปิดกล่องมาจะบอกว่าขอบคุณนะครับ แล้วก็จะมี เอกสารว่าต้องถอด หัวออกก่อน เอาแผ่นรองแบตออก แล้วก็เอาไปชาร์จนะครับ ขนาดชาร์จเนี่ยกับตลับจะบอกว่าเป็นสีกระพริบ blink blink นะ เป็นเลขขึ้นมาแบบนี้ตามจำนวน เต็มนิ่งก็คือเสร็จสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ เอกสารคู่มือแนะนำการใช้งาน แล้วก็เอกสาร warning นะครับเตือนในการใช้งานต้องระมัดระวัง ตัว accessory จะอยู่ในกล่องสีขาวข้างบนนี้ ตัวอุปกรณ์กับตลับชาร์จจะอยู่ข้างล่างนี้นะครับ เรามาดูที่ accessory ก่อนแล้วกัน ในนี้จะมีรูปคือมีสายคล้องมือ สายชาร์จ ผ้าเช็ด แล้วก็ตัวเกี่ยวนะครับสำหรับ สำหรับติดตั้งนะครับ ซึ่งกล่องเนี่ยผมรีวิวเสร็จผมจะทิ้งนะครับ ส่วนใหญ่ แต่ตัวนี้กล่องมันก็สวยดี น่าจะเก็บไว้แหละ แต่ส่วนมากผมจะทิ้ง อันนี้เป็นสาย USB A ไป C นะครับ ใครใช้ Android iPhone สิบห้า สิบสี่ สิบห้า มั้งนะครับ ขึ้นมา ก็ใช้ usb type C หมดแล้ว ผ้าเช็ดนะครับ ตัวขอเกี่ยวสำหรับติดตั้งสายคล้องแล้วก็สายคล้องให้มาครบเลยนะ พร้อมใช้พร้อมลุย นอกจากนี้เขายังให้ตัวตลับชาร์จนะครับ และเป็นตลับเก็บด้วย ที่สำคัญคือมันไม่ใช่ตลับชาร์จและตลับเก็บอย่างเดียว มันยังทำหน้าที่เป็น power bank ได้ด้วยนะครับ power bank สำหรับตัวไฟฉายนี่แหละนะครับ ซึ่งยอดเยี่ยมมาก ตลับก็จะเป็นตลับพลาสติกนะครับ สีทองนะครับ เข้ากันกับตัว body เลย โดยด้านหน้าก็จะเป็นลูกโลกนะครับ และเป็นกราฟิกคล้ายๆกับ เหมือนกับ เลเซอร์เหลี่ยมๆนะ ติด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 กัน โดยจะมีบอกว่าเป็น Olight Wireless Charger นะครับ คือ charger ไร้สายนั่นเอง ส่วนด้านหลังก็จะเป็นที่เกี่ยว คล้องกับที่คล้องมือที่เขาให้มานะครับ แล้วก็ตัวตลับจะเป็นฝาเปิดแบบยกขึ้นแบบนี้นะครับ จะมีตัวไฟฉายอยู่ข้างใน ข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ตรงท้าย ตรงฐานนะครับ จะบอกว่าเป็น charging case นะครับ Model Wireless Charger จาก Olight แบตเตอรี่นะครับ ความจุภายในอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ สามจุดหก โวลต์ สิบแปด วัตต์อาว ซึ่งแน่นอนว่า ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ built-in นะครับ ในตลับอยู่ที่ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ ความจุนะครับ Rated Capacity คือ ห้า อ่า สองพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์อาว ห้า โวลต์ สองจุดสี่ A อันนี้คือ เป็นตัวแบตเตอรี่ที่จ่ายกระแสออกนะครับ แล้วก็ power นะครับ เป็น Type C input เข้านะครับ สอง เอ ที่ ห้า โวลต์ ออกก็คือ สอง เอ สองจุดสี่ เอ ที่ ห้า โวลต์ นะครับ แล้วก็ output ออกเนี่ยที่ สี่จุดสอง โวลต์ ที่ หนึ่ง เอ Made in China แน่นอนนะครับ ตัวตลับจะมีช่องเสียบ usb type C ตรงนี้นะครับ ตรงฐานด้านหน้า แล้วก็จะมีหน้าต่างสำหรับบอกเลข เวลาเราชาร์จไปมันก็จะบอก จำนวนนะครับ ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ จะสังเกตยากหน่อยนะ จะบอกว่าอะไร เรามาดูกัน ซูมให้ดูนะครับ เขาจะเขียนว่าอะไร เงา แอล อี ดี มันจะบัง มันบอกว่าเคสตัวนี้นะครับสามารถจะชาร์จนะครับ Baton นะครับได้ถึง ห้า ครั้ง Baton สี่ ได้ถึง ห้า ครั้งเลย นะครับ แล้วก็ใช้งานกับ Baton สาม เอส วัน อาร์ ทู Perun Mini Perun Mini ทู ได้ด้วยนะครับ ใช้ชาร์จได้ด้วย หน้าตาก็จะเป็นช่องใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู เจ้าตัวอุปกรณ์กันดึงออกมานะครับ ฐานของตัวอุปกรณ์จะมีตัวบล็อกนะครับ ไม่ให้ชาร์จ แล้วก็เวลาเราใส่เนี่ยต้องใส่ด้านที่เป็นคลิปเนี่ยหันเข้าข้างในนะครับ ซึ่งตัวตลับจะมีแม่เหล็กนะครับ คอยดูดแล้วปิดนะ ฝาก็เป็นเหมือนเป็นสปริงโหลดนะครับ เวลาเราจะใช้งานเพียงแต่ใส่ตัวอุปกรณ์เข้าไปแล้วผลักนะครับ มันจะมีบอกว่าแบตเตอรี่นะครับในตลับมีอยู่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นเลขสีน้ำเงินสีฟ้าตรงหน้าจอตรงนี้ คือแบตเตอรี่ที่เป็นของตัวตลับเองนะ แต่แบตเตอรี่ตัวไฟฉายเนี่ยยังไม่รู้นะครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวอุปกรณ์เนี่ยจะเป็นไฟฉาย Everyday Carry ขนาดเล็ก ซึ่งผมเคยรีวิวเจ้ารุ่นนี้นะครับ แต่ไม่ใช่เวอร์ชันนี้เยอะแล้วนะครับ มีทั้งสีแดงสีอะไรลองไปดูย้อนหลังกันได้เลย ให้ไว้หมดนะ ตัวนี้จะมาเป็นลักษณะคือทำด้วยทองเหลืองนะครับ หรือ brass นั่นเองครับ ซึ่งถ้าลองมาดูกับตัวตลับแล้วก็ต้องบอกว่ามัน มันสวยมากเลยนะนะครับ ต้องบอกว่ามัน ดูพรีเมียมจริงๆนะครับ นี่ ลองถ่ายให้ดูแบบนี้เลยนะครับ เท่ๆ คูลๆ ชิคๆนะครับ ตามนี้เลย เราลองมาชั่งน้ำหนักกันดูนะครับ ว่าทั้งหมดมันเท่าไหร่ แล้วก็ตัวอุปกรณ์จะมีแผ่นบล็อกแบตเตอรี่ด้วยมั้งข้างในนะครับ ถ้าเปลี่ยนแบตก็เพียงแต่หมุน หัวกับตัวแยกออกจากกันซึ่งแน่นมากนะครับ ต้องบอกก่อนว่าทองเหลืองหรือทองแดงเนี่ยใช้งานไปเนี่ยสักพักมันจะเริ่มดำหมองลงนะครับ แล้วก็เกิด patina หรือว่า tarnish อาจจะเป็นสีเขียวคล้ำอะไรแบบนี้ ตัวไฟฉายพร้อมแบตนะครับ เก้าสิบ กรัม ตัวตลับซองอย่างเดียว หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แล้วชั่งทั้งคู่อยู่ที่ สองร้อยสามสิบสี่ นะครับ สองร้อยสามสิบสี่ กรัมนะครับ ทันทีที่ตัวตลับถูกเปิดออกแบบนี้นะครับ ด้านบนก็จะมีไฟบอกสถานะอยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วเวลาเราใส่ชาร์จก็เพียงแต่นำกลับเข้าไปแบบนี้ จะมีไฟสีแดงขึ้นว่ากำลังชาร์จนะครับ เต็มแล้วจะเป็นไฟสีเขียวปิดเข้าไปนะครับ ตลับจะถูกดูดไฟออกจากตัวตลับเข้าไปสู่ตัวไฟฉายตลอดนะครับ แล้วก็ถ้าเราชาร์จเราเพียงแต่เอา Type C มาเสียบตรงฐานตรงนี้ มันก็จะทำการชาร์จ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูด้วยการนำสาย ยู เอส บี นะครับ Type C นำมาเสียบเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ และมันจะมีไฟกระพริบขึ้นแบบนี้ สี่สิบหก ก็จะไป สี่สิบเจ็ด กระพริบก็คือมันจะเป็นการบอกว่ามันชาร์จ เปิดฝามานะครับ ก็นำตัวอุปกรณ์ออกมา คล้ายๆเป็นหูฟังเป็นแท่นชาร์จนะครับ ที่เราต้องการจะพกพา Power bank ไปก็เอาไอ้ตัวนี้ใส่เก็บเข้าไปก็พกพาไปเลย ไฟจะถูกดูดจากตัวตลับเข้าไปในตัวอุปกรณ์ และทำให้แบตเตอรี่ในอุปกรณ์เต็มตลอดเวลา สามารถชาร์จไอ้ตัวนี้ได้ถึง ห้า เที่ยวเลย แบตหมดชาร์จ แบตหมดชาร์จ ห้า เที่ยวเลยนะครับ ตัวของไฟฉายผลิตด้วยทองเหลืองนะครับ โดยในเวอร์ชันนี้จะมีการยิง marking นะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆลายกร่อนลงไปในเนื้อนะครับ ยุบๆลงไปเนาะ นี่นะครับ สวยดีนะลาย โอ้โห แบบแม่นยำมาก ปุ่มเป็นปุ่มโลหะนะครับ น่าจะเป็นสแตนเลสทำ พี วี ดี มา แล้วก็จะมีไฟบอกสถานะแบตเตอรี่ และก็กำลังการใช้งานโดยด้านขวา และด้านซ้ายจะมีการเจาะแบบ micro punch นะครับ เล็กๆอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งเขาก็จะบอกระดับความสว่าง แล้วก็ระดับกำลังของแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ ซึ่งด้านซ้ายเดาว่าน่าจะเป็นระดับกำลังหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะผมลองดูนะครับ ด้านซ้ายเป็นระดับความสว่างตรงนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือจะมีไฟบอก สาม ระดับด้วยกันนะครับ ส่วนด้านขวาจะเป็นความจุแบตเตอรี่นะครับ ก็มี สาม ระดับเหมือนกัน ปุ่มเนี่ยปุ่มค่อนข้างใหญ่นะ แต่แบนราบไปนะ กดง่ายแต่ว่าก็ไม่ลั่นง่ายนะ เพราะมันแบนนะครับ ส่วนตัวคลิปติดตั้งมาบริเวณคอไฟฉายด้านข้างเป็นคลิปสแตนเลสทำ พี วี ดี สีทอง รับกันกับตัวบอดี้เลย เป็นแบบ bezel up และ bezel down ได้ด้วยนะ เพราะว่าคลิปมันเหน็บได้สองฝั่ง มีรูล้อ lanyard ด้านบนนะครับ สายคล้องกันหล่นหาย แล้วก็ตัวฐานก็เป็นแม่เหล็กนะครับ เอ็ม ซี ซี cable ซึ่งสามารถใช้งานกับแท่นชาร์จหรือแป้นชาร์จนะครับได้หมด โอมิโนะก็ชาร์จได้ด้วย ถ้ามีแหล่งพลังงานก็จะมีไฟขึ้นเป็นสีแดงเต็มแล้วเขียวดึงออกได้เลย ฐานนอกจากจะมีเป็นคุณสมบัติเป็นฐานชาร์จแล้วนะครับ ยังสามารถใช้เป็น hands-free ได้ด้วยนะครับ แปะกับตู้เอกสารลิ้นชักหรือฝากระโปรงรถเป็นไฟซ่อมแซม ผิวก็เป็นทองเหลืองนะครับ แล้วก็ลายกันเลื่อนก็จะเป็นลาย texture แบบที่ Olight ก็ใช้มายาวนานแล้วนะ จะมีการปรับสัดส่วนนิดหน่อย แต่ต้องบอกว่าเป็นลายที่จับแล้วกระชับมือมากนะครับ ส่วนด้านในหมุนมานะครับ เราจะเจอกับสปริงโหลด แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ที่แถมมามีสปริงโหลดตรงท้าย ติดตั้ง O-ring ป้องกันน้ำและฝุ่นตัวนี้ป้องกันถึง IPX8 นะครับ แบตเตอรี่เป็นของ Olight เองรุ่น โอ อาร์ บี หนึ่ง หก ซี ศูนย์ หก ซี หก นะครับ เอา หก ซี นะครับ หกร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ สองจุดสามสี่ วัตต์ชั่วโมง สามจุดหก โวลต์ ไอ เอ็ม อาร์ หนึ่งหกสามสี่ศูนย์ Recharge นะครับ Olight เนี่ยต้องใช้แบตของเขาเองนะ แต่ข้อดีคือมันเสถียรนะครับ แล้วก็ไฟฉายทุกตัวเขาแถมแบตเตอรี่หมดเลยนะครับ คราวนี้เราลองไปดูแสงกันนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาดู ยู ไอ กันว่าแสงเป็นยังไง แต่ต้องบอกว่าแสงดีมากนะครับ ไปดูแสงกันเลยครับผม
Olight Baton โฟร์ ครับ นี่คือระดับที่ต่ำที่สุด แค่ตรงนี้ แล้วก็ระดับที่สูงขึ้นครับ อันนี้ low ครับ medium ครับ high ครับ แล้วก็ turbo ซึ่งแสงก็กว้าง ไม่ต้องสาดไปมาเยอะ แค่ระดับ low ก็พอใช้งานแล้ว อยู่ในบ้านก็เดินส่องเวลาไฟดับหรือว่าโรงรถ แม้กระทั่งออกไปในโรงหนังในอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ระดับ low medium ก็ดีแล้วนะครับ นี่ดู low medium high turbo และ strobe ครับ low medium high แล้วก็ turbo ครับ
แสงโคตรเวอร์วังนะครับ ตัวขนาดนี้นะครับ ตัวไฟฉายมีระบบล็อกที่เรียกว่า Electronic Lock นะครับ เมื่อเราล็อกแล้ว กดสวิตช์ลงไปไฟจะไม่ทำงานเด็ดขาดเลยนะครับ จะมีแค่ไฟขึ้นว่าแบตเตอรี่ยังมีแต่ไฟจะไม่ติด วิธีออกจากการล็อกนี้หรือ lock out นะครับ ก็คือเป็น unlock อะเนาะ กดปุ่มค้างสักครู่หนึ่งนะ ประมาณ สอง วินาทีไฟก็จะติดขึ้นมาที่ระดับ Ultra Low หรือ Moonlight ซึ่งความสว่างน่าจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ลูเมนหรือครึ่งลูเมนนะครับ กดคลิกเพื่อเปิดปิดนะครับ เปิดแล้วต้องการปรับความสว่างก็กดสวิตช์ค้างสักครู่หนึ่งจนไฟติดขึ้นมาที่ระดับสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ โดยปกติแล้วจะมีความสว่างให้ใช้แค่ สาม ระดับคือ low medium แล้วก็ high แค่นี้ แล้วจะวนกลับไปที่ low อีกนะครับ แค่นั้น ปิดไปโหมดอะไรเปิดมาอยู่โหมดนั้นนะครับ ยกเว้นโหมด ultra low ต้องเรียกด้วยการกดสวิตช์ค้างตั้งแต่ต้นตอนปิดติดแล้วปล่อยมือ จะมี ultra low แต่ถ้าข้าม ultra low ไปแล้วก็จะไม่มีแล้วนะครับ ก็ต้องเรียกใหม่ทุกครั้ง กด double click หรือ double tap ไม่ว่าไฟจะเปิดหรือปิดก็ตาม จะไปที่เทอร์โบทันที ก็เป็นพันลูเมนนะครับ กด triple click หรือ สาม คลิกตอนที่ไฟเปิดหรือปิดก็ตาม หนึ่ง สอง สาม จะไป strobe ทันทีนะครับ ไฟยังมีโหมดที่เรียกว่า auto shutdown หรือว่าเป็น delay นะครับ คือเปิดไฟอยู่ที่โหมดใดๆก็ตาม กดคลิกแล้วคลิกโฮครั้งที่ สอง ไฟจะ blink ขึ้นมาหนึ่งที เป็นการบอกให้เราทราบว่าไฟจะเข้าสู่สถานะปิดอัตโนมัติภายใน สาม นาที ถ้าไม่มีการกดหรือปรับโหมดอะไร ลองดูนะครับ เปิดอยู่นะ ระดับอะไรก็ได้ คลิกแล้วคลิกโฮนะครับ ลองดูเนาะ คลิกคลิกโฮ blink แบบนี้ถ้าวางไว้เฉยๆ สาม นาทีไฟดับเองครับ ปิดปิดเองเลย ทำเหมือนเดิมครับ คลิกคลิกแล้วก็โฮสอง blink นี่คือ เก้า นาที delay นะครับ แต่ถ้าเราปิดไฟซะก่อน มันก็จะยกเลิกทั้ง สาม นาทีและ เก้า นาที นี่ก็เป็นโหมด delay นะ ไฟฉายตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นไฟฉายที่น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ แม้ว่าตัวเล็กเพราะวัสดุที่ใช้ทำเนี่ยมันเป็นทองเหลืองทองแดงไทเทเนียมสเตนเลสก็จะหนักกว่าอลูมิเนียมทั้งหมด แต่ก็จะมีความทรงคุณค่าอยู่ของวัสดุที่เป็นทองเหลืองที่สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็สีมันก็จะหมองคล้ำหรือว่าจะเปลี่ยนสีไปตามเวลาตามการ สัมผัสกับออกซิเจนนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่เลยว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไงก็ลองไปดูได้นะครับ โดยโดยทั่วไปแล้วก็เป็นไฟฉายที่ผลิตออกมาน้อยจำกัดจำนวนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดชอบกันก็รีบไปหาซื้อกันเลยนะ ในโอกาสที่ยังมีโอกาสนะครับ เมียมาพร้อมตลับเป็นพรีเมียมเพราะว่ามีตลับมาด้วยนะครับผม ก็ถ้าชอบก็ลองดูนะครับ ลองเลือกดูนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่episode หน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดี HEBI RAIDEN out.